ชื่อสุรศักดิ์ชุมคงนะครับ ผมอายุ หกสิบแปด แล้วครับ ปีนี้ หกสิบแปด ปีแล้ว แล้วจากการที่ ผมขึ้นสะพานลอยหรือเดินขึ้นสู่ที่สูงเนี่ยนะ มันทำให้ผมมีความรู้สึกว่าผมเจ็บเข่านะ แล้วหลังจากมีความรู้สึกว่าเจ็บเข่าแป๊บๆเนี่ยนะ บังเอิญผมมีดีบูนอยู่ที่บ้านนะ พอรุ่งเช้าขึ้นอีกวันหนึ่งหลังจากกินข้าวแล้ว ผมก็ใช้ดีบูนเนี่ยกินเข้าไปหนึ่งเม็ดนะแล้วใช้เวลาแค่กินไปสามวันเท่านั้นนะ ในความรู้สึกที่มีว่าอาการเจ็บเข่านั้นมันหายไปเลยนะครับ แล้ว มันหายเป็นปลิดทิ้งนะ ผมยอมรับเลยว่าผลิตภัณฑ์ของบริษัทเนี่ยที่ชื่อว่าดีบูนเนี่ยดีจริงๆยอมรับเลยว่า เป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีนะ แล้วก็อยากจะเผยแพร่ นะให้คนทั่วไปเนี่ยได้รู้ว่า สินค้านี้ดีจริงนะครับเพราะว่าผมใช้ด้วยตัวเองแล้วไม่มีใครมาว่าจ้างผมนะแล้วในกรณีที่ ใครมีปัญหาเจ็บเข่าเหมือนกับผมนะก็ฝากไว้ว่าให้ เอาดีบูนเนี่ยไปใช้นะครับรับรองว่าจะได้ผลนะครับ และไม่ควรที่จะ เขาเรียกว่า ถ้ามีความรู้สึกว่าเจ็บเข่าแป๊บๆแล้วอย่าปล่อยทิ้งไว้นะครับถ้าปล่อยทิ้งไว้มันจะมีปัญหาในการที่จะเยียวยานะถ้าเหมือนผมเนี่ยว่าผมเจ็บเข่าแล้วพอวันรุ่งขึ้นเนี่ยนะผมหลังจากกินข้าวผมก็กินดีบูนเข้าไป เออแค่สามวันนั้น เห็นผลเลยว่า อาการเจ็บเนี่ยมันหายไปเลย ใครที่มีปัญหาเหมือนผมนะผมขอแนะนำเลยดีบูนนะ รับรองได้ว่าดีจริงๆเพราะว่าผมใช้มาแล้วมันมันเห็นผล